สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับครูคำพันธุ์ตุลากันนะคะครูเชี่ยวชาญโรงเรียนบ้านหนองผักแว่นนะคะวันนี้คุณครูคำพันธุ์จะท่องบทอาขยานทำนองเสนาะสยามานุสติ พระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเชิญรับชมได้เลยค่ะ ใครรานใครรุกดาวแดนไทย ไทยรบจนสุดใจ ขาดดิน เสียเนื้อเลือดหลั่งไหล ยอมสละ สิ้นแล เสียชีพไป เสียสิ้น ชื่อก้อง เกียรติงาม หากสยามยังอยู่ยัง ยืนยง เราก็ เหมือนอยู่คง ชีพด้วย หากสยามพินาศลง ไทยอยู่ ได้หรือ เราก็เหมือนหมอดมวย หมดสิ้น สกุลไทยขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ